สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ Subtitle แบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Davinci Resolve สิบหก กันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโออยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนในการใส่ Subtitle นะครับ ให้มาที่ไทม์ไลน์ด้านล่างครับ ให้คลิกขวาตรงที่ว่างๆตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกไปยัง Add Subtitle Track โปรแกรมก็จะสร้าง track สำหรับ Subtitle ขึ้นมาหนึ่ง track ต่อไปเราจะใส่ Subtitle ให้กับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะลาก Playhead มายังจุดที่ผมต้องการ แล้วผมก็จะคลิกตรงที่ว่างๆของ track Subtitle ครับ แล้วก็เลือกไปยัง Add Subtitle ต่อไปเราจะมาแก้ข้อความของ Subtitle ตัวนี้นะครับ ให้คลิกไปที่ Subtitle อันนั้นครับ แล้วก็มาที่ Inspector มุมขวาบน จะมีอยู่ สอง แท็บครับ จะมีแท็บที่เขียนว่า Caption กับ Track Style ในส่วนของ Caption เนี่ย เราสามารถใส่ข้อความตามที่เราต้องการได้เลยครับ ตอนนี้ผมใส่ข้อความไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลาก Playhead ถอยกลับมาให้เห็นข้อความที่เราเพิ่งใส่ไปครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะปรับแต่งข้อความตรงนี้ อย่างเช่นแก้ฟอนต์ แก้ขนาด แก้ตัวอักษร หรือแก้ตำแหน่ง เราก็สามารถทำได้โดยให้มาดูในส่วนของ Track Style ครับ ให้คลิกเข้าไปครับ เราก็จะเห็นเมนูในการตั้งค่าต่างๆ สมมุติผมจะลองเปลี่ยนฟอนต์ให้มันครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มขนาดอีกหน่อย เราสามารถกำหนดตำแหน่งของ Subtitle ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ โดยมาที่ในส่วนของ Transform แล้วก็ปรับตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลย มากไปกว่านั้นเราเองก็สามารถที่จะใส่เงาให้ข้อความของเรา ใส่ stroke หรือเราจะใส่ background ให้ข้อความก็ได้เช่นกันนะครับ อย่างผมจะใส่ background ให้กับข้อความนี้ ผมก็จะมาที่ในส่วนของ background ผมจะกดเปิดมันขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกความกว้างความยาวของขนาด background ตัวนี้ได้เช่นกันครับ ต่อไปผมจะไปใส่ Subtitle เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอันครับ วิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้มาที่ Effect Library ครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของ Title เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ เราจะเห็น Subtitle อยู่ตรงนี้ ให้เราคลิกแล้วลากเข้ามาใส่ได้เลย ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะปรับความยาวของ Subtitle ตัวนี้ ให้ใช้เมาส์มาไว้ตรงขอบ แล้วก็คลิกลากเอาตามที่เราต้องการได้เลยครับ เราสามารถเลื่อนตำแหน่งของ Subtitle ได้เหมือนกันนะครับ ให้คลิกที่ Subtitle ตัวนั้น แล้วก็ลากไปยังตำแหน่งที่เราต้องการได้เลย ต่อไปเราจะนำ Subtitle ตัวนี้ออกไปใช้งานนะครับ ให้มาที่หน้า Deliver ครับ ที่หน้า Render Setting ครับ ให้มาดูตรงข้างล่างตรงนี้ครับ จะมีเขียนคำว่า Subtitle Setting ในส่วนของ Format ครับ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเป็น as a separate file เนี่ย มันก็จะเป็นการ Export วิดีโอออกไป หนึ่ง อัน แล้วก็มีไฟล์ Subtitle อีก หนึ่ง อัน ส่วนอีกแบบหนึ่งถ้าเราจะ Export แล้วให้ Subtitle ตัวเนี้ยฝังไปกับวิดีโอเลย ก็ทำได้เช่นกันครับ ให้มาในส่วนของ Format ครับ แล้วก็เลือกเป็น Burn into Video ซึ่งการ Export แบบนี้ก็จะได้วิดีโอพร้อมกับ Subtitle ติดไปด้วยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการใส่ Subtitle ให้วิดีโอแบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Davinci Resolve สิบหก ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ